มันจะอ่านว่า Voxx หรือ Voxx อะไรประมาณนี้ V O X X นะครับ
ตัวนี้นะครับ
Tar เขียนชัดเจนครับตรงนี้ Tar 10 มิลลิกรัมครับผม นิโคติน 0.8 มิลลิกรัม โอเค สุดจริงๆตัวนี้เนี่ยครับ เป็นแบบสติ๊กเกอร์เห็นไหมครับ ฟอยล์ก็เป็นแบบสติ๊กเกอร์ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วคือทำแพ็กเกจได้ขนาดนี้ผมถือว่า very good เลยแค่แพ็กเกจก็ผ่านแล้วตัวนี้ครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงจะดีเหมือนแพ็กเกจเขาจะหอมจะอะไรไหม
ดูจริงๆเลย
ขออนุญาตนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นบุหรี่สายร้อนนะครับ20 มวนตัวปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีเม็ดบีบนะครับเป็นบุหรี่สายร้อนปกติเลยไม่มีกลิ่นหอมไม่มีความหวาน โอเคครับผมสูบต่ออีกทีนึงก่อน โอเค ความแรงเขาเนี่ย หลายท่านชอบนะหลายท่านตามหาอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกด้วยแพ็กเกจเขาแล้วสวยและคราวนี้ความแรงเขาเนี่ยเป็นบุหรี่ที่หลายๆคนตามหาก็คือ มันสามารถทดแทน LM ได้ทดแทน Marlboro ได้ คือไม่แรงมากนุ่มๆทำให้ดู
ทำให้ ชิล
มันเป็นบุหรี่สายแดงที่นุ่มครับและก็ไม่แรงมากผมว่าโอเคกับพวกที่ชอบสไตล์ LM หรือ Marlboro ตัวนี้ครับ ทดแทนได้เลยราคาไม่แพงด้วยลองดู ดีเลยครับแพ็กเกจสวยอะไรสวยทุกอย่างโอเค complete เลย เนี่ยครับ